คุณผู้ชมครับเรื่องเล่าที่ผมจะเล่า ในวันนี้ เป็นเรื่อง ที่เกี่ยวข้องกับบัญชีการเทรด พี่ๆนักลงทุนเห็นตัวนี้ไหมครับภาพที่ผมขึ้นอยู่ที่หน้าจอชื่อผมเลยล่ะอธิวัฒน์ จันทสิงห์ตรงนี้ และเห็นไหมครับว่ามันคือ Live Server มันไม่ใช่บัญชี demo ย้ำนะครับไม่ใช่บัญชี demo แล้วเรามาดูเงินทุนครับ ผมจะใส่ตรงนี้แล้วนะครับ เงินทุนนี้มีอยู่ที่ประมาณ500เหรียญด้วยกัน500เหรียญในที่นี้คืออะไรครับมาดูครับนักทุนทองคำสเปด9ผมขออนุญาตกดนะครับ นักทุนอย่าเพิ่งเข้าตามนะอันนี้ผมจะสาธิตอะไรบางอย่าง เข้าไม่พอมันได้เท่าไหร่ล่ะผมจะกดให้หมดเลย 0.5 ได้ไหม 0.5 ไม่พออีก เอาไปสัก 0.3 ได้ไหม ได้ละเข้าอีกสักไม้หนึ่งก็ไม่น่าจะได้ครับมาจิ้นไม่พอ 0.2 ผมจะกดให้เต็มเลยนะครับนักทุน 0.1 ก็ไม่ได้อีกโอ้โหเลเวลเลจมันเท่าไหร่เนี่ยบัญชีนี้ ประมาณนี้ครับ กดให้ดูก่อน กดให้ดูเพื่ออะไรเหรอคุณครับจริงๆแล้วเงินเนี่ยมันจะมีจำนวนที่มากกว่านี้สิ่งที่ผมกำลังจะบอกกับนักทุนก็คือว่า บัญชีเนี่ยมันเป็นบัญชีฮีโร่บัญชีฮีโร่คืออะไรเป็นบัญชีที่โบรกเกอร์สร้างขึ้นมาให้ใส่เงินเข้าไปได้เป็นบัญชีจริงๆเลยเป็นชื่อจริงๆเลยแต่ถ้าคนส่วนมากนะครับที่ เขาไม่ได้รู้ข้อเท็จจริงเนี่ยเขาจะไม่มีทางรู้เลยว่าบัญชีนี้มันของจริงหรือเปล่า ผมแค่กำลังจะบอกว่าในตลาดแห่งนี้นักทุนครับคนจริงๆที่เขาเทรดได้จริงๆเนี่ยมีเยอะนะ แต่เรื่องการตลาดก็เยอะเช่นเดียวกัน คำว่าเรื่องการตลาดเยอะนี่คือยังไงบางครั้งเขาใช้บัญชีฮีโร่แบบนี้มาก็ได้อย่างพอร์ตนี้เมื่อสักครู่นี้ถ้ากด1หลอดได้ผมกดแล้วนะครับ และอาจจะเสีย500เลยก็ได้ ซึ่งผมจะต้องแคร์อะไรมันไม่ใช่เงินจริงมันคือเงินที่โบรกเกอร์เสกขึ้นมาให้ คุณแต่ว่าบางทีเนี่ยมันก็ถอนได้นักทุนครับประทานโทษบัญชีนี้คือบัญชี ที่โบรกเกอร์สร้างขึ้นมามีชื่อผมขึ้นว่าบัญชี real มันก็ถอนได้ครับ ผมโทรไปหาโบรกเกอร์พี่ครับเดี๋ยวช่วยดึงเงินออกจากบัญชีนี้ให้ผมหน่อยนะครับ สามารถทำเป็นลักษณะคล้ายๆกับการถอนเงินได้เลยหรือบางวันอาจจะบอกว่าพี่ครับช่วยเติมเงินในพอร์ตนี้ให้ผมหน่อยเป็นสัก 2,000 เหรียญ 3,000 เหรียญ มันสามารถทำได้คำถามต่อมาก็คือแล้วทำไมเราถึงจะต้องทำอะไรแบบนั้น เป็นเรื่องราวของการตลาดครับนักทุนต้องเข้าใจด้วยว่าการที่เราจะมาเป็นโค้ชหรืออะไรก็ตามแต่คุณจะมาใช้พอร์ต100เหรียญ500เหรียญมันดูมีความน่าเชื่อถือไหมครับ ไม่มีครับดังนั้นโค้ชหรือใครก็ตามแต่ยิ่งถ้าเกิดว่าเป็นแบบว่ามือใหม่ๆมาต้องการจะทำการตลาดจ๋าเลย ขอเงินทุนให้ผมหน่อยหมื่นเหรียญก็ได้ครับแสนเหรียญก็ได้โบรกเกอร์สามารถเสกให้กับนักทุนได้หมด ดังนั้นหลังจากนี้ ใครจะติดตามใครอะไรก็ตามแต่นะครับอันนี้ไม่ได้พูดถึงใครเลยนะครับผมพูดถึงบอกว่าภาพรวมที่มันเป็นจุดดำมืดในวงการตลาด Forex ของเราซึ่งนักทุนต้องเฝ้าระวังจริงๆครับมันมีแบบนี้จริงๆทุกคนพอจะเข้าใจใช่ไหมครับพี่เจริญสุขพอจะมองเห็นภาพใช่ไหมครับบัญชีนี้เป็นบัญชีที่เขียนว่า Live Server และเป็นชื่อของผมจริงๆนะฮะ แต่ผมไม่ได้ใช้เลยเงินมันก็เลยเหลือแค่500เหมือนเดิมแต่ก่อนโบรกเกอร์ก็ถามผมเหมือนกันว่า ควรจะเอาเงินในพอร์ตนี้เท่าไหร่นะครับอาจารย์บางท่านก็อาจจะเอาไปสัก 30,000 เหรียญบางท่านก็ 20,000 ผมบอกว่าขอแค่500ก็พอแล้วกันมันจะได้ไม่ดูเวอร์เกินไปแต่ก็ไม่ได้ใช้เลยครับเงินมันก็เลยเหลือ500เหมือนเดิมอย่าได้ครับติดลบแล้วยังไงต่อครับผมจะกดเพิ่มจนหมดพอร์ตตอนนี้เลยก็ได้นักทุนแต่มันก็ไม่ได้มีผลอะไรกับผมอยู่แล้วเพราะว่ามันไม่ใช่เงินจริงๆครับ ดังนั้นหลังจากนี้ทุกคนครับ จะทำอะไรก็ตามแต่ต้องใช้วิจารณญาณ ให้มากๆนะครับในการติดตามนะแม้กระทั่งไม่ต้องคนอื่นหรอกตัวผมเองก็ได้เวลาผมพูดอะไรไปก็ตามแต่นั้นคุณต้องใช้วิจารณญาณในการ ติดตามแล้วก็ในการรับชมรับฟังนะครับ อย่างบางคนอาจจะมองว่าอันนี้อาจจะเป็นเงินจริงหรือเปล่าคุณผมจะทำแบบนั้นไปเพื่ออะไรครับมากดให้มันเสียเงินเนี่ยเราปิดใหม่ปิดเลยก็ได้ครับตรงนี้ปิดปุ๊บ cut loss ทิ้งไปเข้าใหม่ก็ได้ครับผมจะกดให้มันเสีย500ตอนนี้เลยต้องทำยังไงดีต้องเข้าหลอตเท่าไหร่ล่ะ ปึ๊บกดเพิ่มไปกดไปเลยครับเนี่ยจิ้มไปเลย <laughs> นะครับเนี่ยครับนักทุนครับมันทำแบบนี้ได้จริงๆฮะ แล้วนักทุนดูนะว่ามันสร้างความน่าเชื่อถือได้จริงๆครับถ้าสมมุติว่าผมแบบว่าขอเงินจากโบรกเกอร์สัก 200,000 เหรียญ 300,000 เหรียญและพอร์ตมันก็เป็นชื่อผมด้วยแล้วก็เป็น live server ด้วยแล้วก็กดอัดหลอตสักประมาณแบบว่าโอ้โหเอาสักแบบ 10-20 หลอตทองแบบนี้ได้กำไรวันละประมาณหมื่นเหรียญแสนเหรียญ นักทุนเชื่อไหมครับว่า follower ผมนะหรือว่าคนติดตามหรือว่ามูลค่าการตลาดเนี่ยมันจะเพิ่มสูงมากเลยครับแต่ผมไม่สามารถทำแบบนั้นได้จริงๆครับเพราะว่ามันเป็นอะไรที่ขัดต่อหลักความเป็นจริง เรื่องจริงเราไม่ได้ทำได้แบบนั้นครับ พี่เจริญสุขบอกว่าวันหลังมาพูดเรื่อง dark side บ้างก็ดีครับนี่ครับอันนี้ก็เป็น dark side อีกอย่างหนึ่งมันมีเยอะมากนักทุนครับ dark side ในตลาด forex ของเรา ผมจะพยายามเอาเรื่องตรงนี้มาพูดให้คุณฟังนะครับเพื่อให้ทุกคน มีสติอยู่กับตัวเองตลอดเวลาและอย่าลืมนะครับ บางครั้งบางคนทำได้ของจริงก็มีเชื่อว่ามีหลายคนแต่ของปลอมก็มีมากมายเช่นเดียวกัน ฝากไว้ด้วยนะครับนักทุนครับคลิปนี้สั้นๆง่ายๆแต่แสดงให้เห็นแล้วนะครับนักทุนครับใครที่ไม่ชัวร์ไม่อะไรก่อนนักทุนทักมาหาผมได้เลยครับผมเชื่อว่า คือผมเองก็อาจจะยังไม่ได้มีอายุในตลาดนี้นานมาก10 ปีเนี่ยผมถือว่าไม่ได้เยอะมากนะระยะกลางๆนะครับแต่อย่างน้อยผมก็คิดว่ามันก็น่าจะมีประสบการณ์ที่ผมพอจะถ่ายทอดให้กับพี่ๆที่มีอายุประมาณไม่ถึงปีหรือว่าปีหนึ่งเนี่ยได้ฟังบ้างเขาจะได้เกิดความระมัดระวังตัวนะครับ บางคนถามต่อคิดในใจอีกว่าแล้วเขาจะทำแบบนี้ไปเพื่ออะไรคุณครับอ่ะผมจะเสริมให้อีกนักทุนครับ เรื่องของการตลาด มันต้องทำเพื่อความอยู่รอดของแต่ละคนด้วย นะครับยกตัวอย่างเช่นนักลงทุนมีสินค้าตัวหนึ่ง นักลงทุนอยากจะขายสินค้าแต่ด้วยเป็นคนที่โนเนมมากเลยครับ แต่สินค้าของนักลงทุนอาจจะดีนะ แต่ถ้านักลงทุนเป็นคนที่ไม่รู้จักใครเลยสินค้าของนักลงทุนจะขายออกไหม มันก็ขายไม่ออกถูกต้องไหมครับ อย่างสมมุติว่าในวันนี้เราทุกคนไม่ได้มาเจอกันเลยครับผมไม่รู้จักนักลงทุนเลยผมไม่มีเพจไม่ได้เคยทำ Forex มาก่อนเลยแต่อยู่ดีคืนดีวันหนึ่งผมอยากจะ ตั้งตนเป็นโค้ชขึ้นมานะครับแล้วก็ไปคุยกับทางโบรกเกอร์เขาว่าพี่พอจะมีอะไรช่วยผมได้บ้างไหมนะครับ ต้องบอกว่าบางโบรกเกอร์ก็จะมีให้แต่บางโบรกเกอร์ก็ไม่ได้มีให้นะครับเพราะก็ถือว่าในเรื่องของความปลอดภัยเนี่ยเป็นอะไรที่สูงสุดถือว่าเป็นการหลอกลวงลูกค้าแต่ก็ต้องเข้าใจมุมมองของโบรกเกอร์ด้วยครับว่ามันเป็นเรื่องราวของธุรกิจบางครั้งโบรกเกอร์ก็จะให้ตรงนี้มานะครับ และโบรกเกอร์ ก็จะแจ้งกับคุณว่าอ่ะนั่นเดี๋ยวผมให้เงินทุนตรงนี้มาคุณลองเอาไปทำการตลาดนะคุณทำแบบนี้นะมันจะมีคนติดตามเยอะขึ้นนะและหลังจากนั้นครับสิ่งที่จะตามมาคืออะไรครับ ก็การเป็น IB บ้างการขายโปรแกรมตรงนั้นการขายโปรแกรมตรงนี้ก็สามารถทำได้ generate รายได้ขึ้นมาครับนักลงทุนครับซึ่งถ้าเกิดว่าคนคนนั้นสามารถทำได้จริงๆเหมือนที่เขาพูดนะอันนี้ก็จะเป็นเรื่องดีไปเลยล่ะเพราะเขาถือว่า Product ของเขามีคุณภาพแต่ส่วนใหญ่ที่ผมพบเจอคืออะไรครับมันมักจะเป็นแบบนี้สุดท้ายปุ๊บเนี่ย คือ เรื่องดำมืดที่ดำมืดที่สุดเลยคืออะไรรู้ไหมครับพี่ติ๊กพี่สิกาพี่รัชาตะครับ เรื่องที่ดำมืดที่สุดก็คือใช้บัญชีฮีโร่เหมือนที่ผมใช้อยู่ตอนนี้แหละอัดหลอตเยอะๆอัดหลอตใหญ่ๆบางครั้งได้กำไรเยอะคนเห็นเนี่ยคือเป็นอะไรฮะเกิดอะไรขึ้นตามันจะลุกโชนเลยครับจะรู้สึกว้าวมากอุ้ยโอ้โหถ้าออกหลอดแบบนี้พี่จะได้แบบกำไรเยอะแบบนี้เลยเหรอคะสุดท้ายออกหลอดเยอะไปเรื่อยๆครับแล้วพอร์ตแตก พอแตกแล้วจะเกิดอะไรขึ้นถ้าสมมติว่าผมเป็นคนที่ไม่ได้ดีเลยนะครับ ผมก็ไม่ได้รู้สึกอะไรอยู่แล้วครับผมไม่แคร์หรอกก็มันไม่ใช่เงินจริงแต่สิ่งที่ผมจะต้องได้รับมาคืออะไรมันคือค่า rebate เงินจากการที่นักลงทุนคนนั้นเขากดเทรดนั่นแหละครับคือผมได้แน่ๆอยู่แล้วเงินมันเข้ากระเป๋าผมมาแล้วอ้าวแล้วนักลงทุนคนที่เขาพอแตกก็แตกครับ ก็แค่นั้นเลย คุณก็ต้องเติมพอร์ตใหม่ถ้าคุณยังอยากจะติดตามผมอยู่ครับ นี่นักลงทุนครับนี่คือสิ่งที่ผมกลัวมากที่สุดกลัวว่านักลงทุนจะไปเจอกับพี่ๆเหล่านี้นะ ซึ่งเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งผมไม่ได้หมายถึงใครแต่ผมแค่จะบอกว่ามันมีจริงๆ คนดีๆก็มี คนที่มองแต่เรื่องของการหาเงินก่อนก็มีเช่นเดียวกัน เวลานักทุนเจออะไรแบบนี้นักทุนต้องระวังนะไปแจ้งเตือนบอกพี่ๆเขาด้วยนะครับว่ามันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นจริงๆนะครับ พี่ติ๊กบอกว่าเพิ่งรู้เลยจริงๆว่าทำไมกฎหมายยังไม่รองรับการเทรด forex โอ้อันนี้จะเป็นอีกเคสหนึ่งไปเลยครับพี่ติ๊กครับเรื่องที่ว่ากฎหมายยังไม่รองรับเนี่ยมันติดหลายภาคส่วนนะครับทั้ง ภายในและภายนอก แต่ไอ้เรื่องที่ผมกำลังแชร์ให้ฟังนี้ อันนี้มันคือเรื่องของส่วนบุคคลไม่ได้เกี่ยวกับทางภาครัฐหรือว่าอะไรระดับใหญ่นั่นแหละครับ ยินดีเลยครับพี่เปิ้ลบอกว่าหลายคนไม่รู้เรื่องนี้จริงๆครับผมคือถ้าเป็นพี่ๆมือเก่าแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าเขามีประสบการณ์ผ่านอะไรต่างๆมาเยอะแยะมากมาย ไม่เป็นห่วงหรอกครับจะห่วงก็แต่พี่ๆมือใหม่ โดยเฉพาะสมัยนี้เราก็ต้องยอมรับความจริงด้วยนะครับว่าโบรกเกอร์ก็เยอะขึ้นทำไมโบรกเกอร์ถึงมาทำในตลาดในไทยเยอะขึ้นเพราะอะไรรู้ไหมครับ ก็เพราะว่าคนไทยส่วนใหญ่เสียเงินไงครับนักทุน แล้วโบรกเกอร์เป็นโบรกเกอร์ B book B book คืออะไร รับกินเอง ก็ในเมื่อผมรู้อยู่แล้วว่าสถิติการเทรด forex ในตลาดประเทศไทยคนส่วนใหญ่เสียเงินอ้าวนี่มันช่องทางทำเงินของโบรกเกอร์เลยนะครับ ผมก็ไปสร้างโบรกเกอร์มาแล้วก็มาเปิด ให้บริการในไทยแบบนี้ เราถึงได้เห็นไงครับว่าในช่วง 2-3 ปีหลังเอาง่ายๆตั้งแต่ยุคหลังจากโควิด -19 เป็นต้นมา นับไม่ถ้วนโบรกเกอร์ในประเทศไทย โดยเฉพาะเป็นโบรกเกอร์จีนด้วย เยอะมาก เพราะมันมีตัวเลขนะครับ ที่บอกต่อๆกันมาอยู่แล้วว่า ไม่ว่าลูกค้าจะเยอะแค่ไหนก็ตามแต่ หรือไม่ว่าโปรโมชั่นของคุณจะดีแค่ไหนก็ตามแต่ คนส่วนใหญ่ เสียเงินครับ และถ้านักทุนเสียและใครได้โบรกเกอร์ได้ อันนี้คือข้อเท็จจริงส่วนหนึ่ง เมื่อโบรกเกอร์เยอะขึ้น โบรกเกอร์ก็จะต้องหาลูกขายเยอะมากขึ้น ซึ่งนั่นก็คือ IB ครับ และเมื่อ IB เยอะมากขึ้น สิ่งที่จะตามมาคืออะไรครับ IB ก็ต้องเร่งทำยอด เร่งแข่งขัน เร่งหาคนมาต่อ และเราจะเร่งได้ยังไง ก็ต้องมีการตลาดที่ดี มีการทำอะไรที่มันดีๆ เพื่อดึงดูดคนเข้ามาให้มากที่สุดครับ นี่แหละครับ ก็เป็นอีกเรื่องเรื่องหนึ่งที่นักลงทุนทุกคนจะต้องเฝ้าระวังด้วยนะครับ ยินดีเลยครับพี่ออดดี้ครับ ผมยินดีครับ อ่ะไปครับทุกท่าน วันนี้ก็ฝากไว้เรื่องประมาณเรื่องนี้นะครับนักลงทุนอ่ะเนี่ยผมปิดขออนุญาตปิดออเดอร์ก่อนนะครับ อันนี้ไม่ใช่เงินจริงๆนะผมไม่เสียดายหรอกครับเพราะว่ามันเป็นเงินปลอมเนี่ยผมจะกดให้มันติดลบใหม่เลยก็ได้ แต่มันออกหลอตไม่ได้แล้วล่ะ margin ไม่พอนะครับ ไม่แน่ใจว่าตอนที่พี่โบรกเกอร์เขาสร้างให้ผมเขาให้ margin ผมมาเท่าไหร่นะ มันเลยออกหลอตได้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ นะครับแล้วก็กดทิ้งไปเลยครับ ยินดีครับนักลงทุนครับ ขอบคุณมากครับผม